สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ วันนี้พาเจ้า Ford Ranger มาทำความสะอาดครับ ล้างอัดฉีดสักหน่อย โอ้ลุยมาเยอะเหลือเกิน อยู่บ้านกวดครับ ร้านคาเคหมดนัดหมดนัดหมดนัด ล้างประจำครับ เป็นร้านประจำของโทรหนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ มาล้างที่นี่หมดครับ รถของผม ใช้บริการอยู่ที่นี่หมดเลย โอ้ดูสะอาดตาเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวให้ดูภายใน ครับผม นี่ โอ้หอมกรุ่นเลย เอานี่เสื้อแขนยาว
วัดอันนี้ไปส่ง
เอ้ย เงาแวบเลยไหม เงาแวบเลย ครับอ่ะ
เนี่ย ล้างที่อื่นเขาไม่ดูดให้นะข้างล่าง
นี่นะ อ๋อ
ยกดูได้เลยผมดูดให้เกลี้ยงเลยยกดูเลย
ครับ โอ้
เมื่อกี้มีแต่ขนม
ครับ ใช่ใช่ไปร้านอื่นเขาไม่ได้ดูข้างล่างให้หรอก
เขาไม่เปิดเขาไม่ได้เปิดให้เลย
ครับ
ที่นี่รับรองได้เรา
นี่ครับ ที่นี่รับรองได้
ราคาถูกกว่าที่อื่นเยอะ
ร้าน ตั้งอยู่เส้นอะไรนะป๋า
เส้นเตาเผา หลังโรงพัก
เส้นแยก
โคกกระชาย
สี่แยกไฟแดงบ้านกวดเส้นโคกกระชายบ้านกวด นี่รถมาเรื่อยๆครับ มาประจำ เมื่อเช้าก็เอารถเก๋งมาครับแคมรี่คันนี้เสร็จแล้ว มีเรื่อยๆครับ บริการดีประทับใจครับ งานก็เยอะ นี่ไป เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปผมก็จะพาท่านผู้ชมไป เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ล้างอัดฉีดเสร็จแล้ว เพราะว่ามันได้เวลาได้รอบถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ตรงไหน ร้านน้ำมันเครื่อง นี่สะอาดเลยครับ หอมเลย หอมกิ๊บเลย ดูครับ นี่ ดูเลเขาหน่อยครับ ไปเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องกัน นี่ครับ เงาวิบวับเลย ดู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 ไป เราไปดูร้านถ่ายน้ำมันเครื่องกันก่อน โอเค ไป ต่อไปก็ ไปร้านถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูว่า ผมไปเลือกใช้บริการร้านไหน ร้านนี้ผมก็จะถ่ายประจำครับ เป็น ร้านที่ เปิดใช้บริการมานานแล้วดั้งเดิมของบ้านกรวด เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำมันที่ใช้จะเป็นของอะไร น้ำมันของ Ford Ranger นะครับ ทางศูนย์ที่เขาถ้าเราไปเปลี่ยนถ่ายตามศูนย์จะเป็นยี่ห้อ Castrol ครับ Castrol Castrol นะ เป็นยี่ห้อ Castrol มาดูว่าผมไปร้านนี้ จะเป็นยี่ห้ออะไรครับ เราก็ ไปรับชมกันได้เลยครับ แยกไฟแดงท่านผู้ชมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไม่รู้ว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่า แต่ผมก็เลี้ยวมาแล้ว <laughs> มันมีครับ ถ้าอย่างเช่น อำเภอ กระสัง อำเภอละหานทราย ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดไม่ต้องรอสัญญาณไฟ แต่ถ้าบางอำเภอก็ จะมีบอกว่าเลี้ยวซ้าย รอสัญญาณไฟครับ เราต้องดูดีๆนะครับการขับรถใช้รถใช้ถนน ตาต้องไวครับต้องอ่านป้ายด้วย ดังอะไรแต๊ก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  รอบนี้เลขไมล์ของผมอยู่ที่10,000เอ้ยไม่ใช่ 152,088 กิโลเฮิรตซ์ เฮ้ย กิโลเมตรนี่ ร้านที่จะมาทำการถ่าย น้ำมันเครื่อง จะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ โอ้ ติดรถติดรถ เฮ้ยรถเยอะหรือเปล่าเนี่ย ติดคิวหรือเปล่าวะ ตรงนี้ครับ ร้านทวีการยางครับท่านผู้ชมครับ มาดูว่ามีคิวว่างไหม มีคิวว่างหรือเปล่าท่านผู้ชม โอ้ข้างในข้างใน ร้านนี้เลยครับ เดี๋ยวให้เขาขับขึ้นไปเองเลย อ่ะไปเดี๋ยว ลงไปข้างล่างกันเลยครับ อยู่กับเจ๊คนสวยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อยครับ นี่เจ้าของร้านครับ
เดี๋ยวคงทำอันนั้นก็ได้ เอาตัวไหนดีคะ
เอาตัวไหนครับ
ถ้าตัวนี้มันจะมี
เดี๋ยวพาไปดูน้ำมันเครื่องหน่อย
ตัวนี้มันจะใช้อยู่ประมาณแค่ ถ้าเป็นตัวนี้รวมกองรวมถ่าย1,850 บาท
1,850
ค่ะ
เป็ดเอฟอร์ดใช้กี่ลิตร
ก่อนมันใช้ประมาณ8 ลิตร
8 ลิตรนะ
ใช่ค่ะอันนี้คือเพิ่มอีกลิตรหนึ่งนะคะ ราคาเบ็ดเสร็จแล้วเพิ่มอีกลิตรหนึ่ง
อ๋อครับ แต่ถ้าตัวนี้แพงกว่า
ถ้าตัวนี้จะอยู่3,350
นะ โอ
อันนี้เป็นสั้งเคราะห์แท้
เหรอ
ใช่
มันได้กี่หมื่นโลครับตัวนี้
ปกติสเปคศูนย์มันอะ20,000 โล
ครับและตัวนี้ล่ะ
10,000 กิโล
หมื่นโล
ใช่
อ๋อ งั้น
เอาตัวนี้ดีกว่านะ
เอาตัวนี้หมื่นโลถ่ายดีกว่า
ตอนนี้ ไม่ทำ
นี่ครับ ชื่อร้านทวีการยางครับเอ้ยทวียางยนต์ ก็ ตั้งอยู่ เยื้องๆกับธนาคารกรุงเทพครับท่านผู้ชมครับ นี่ ใครผ่านไปผ่านมาอำเภอบ้านกวดก็แวะ เช็ครถได้ครับถ่ายน้ำมันเครื่องเติมลมยาง เพื่อความปลอดภัยครับ อู้ อันนี้ เจ๊ซื้อมาใหม่เหรอ
ได้แล้ว
เท่าไหร่นี่
1.9 ล้านกว่า
1.9 ล้านเหรอ
ใช่
อ๋อ
มาเจตี้ตัวใหม่
ตัวใหม่บ่เอ้า
ใช่
ผมนึกว่าเอาผาด ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาผ่าน
อ๋อ
คล้ายๆเอาผ่าน
คล้ายๆเอาผาด
ใหญ่ใหญ่ก็เอาผ่าน
ใช่ไหม
ใช่
อู้ขอดูข้างในได้ไหมครับ
แต่ถูกก็ได้
เดี๋ยว สวยมากเลย
ของสวย
เป็นรถครอบครัวเนาะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะนี่ ระบบไฟฟ้าเหรอครับ
ใช่ระบบไฟฟ้าแล้วก็เขาแต่ง
เตะเปิดปุ๊บมัน
อย่างนี้หมดเลย
โอ้
เบาะก็เป็นไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้าด้วย
แล้วก็มีปุ่มนวดด้วย
โอ้กี่ที่นั่งนี่ กี่ที่นั่งครับ1 2 3 4
11ที่นั่งข้างหลังพี่พับไว้
ใช่เหรอ อ๋อไหนเปิดดูข้างหลังให้หน่อย
ข้างหลังพี่พับ
เจ๊เพิ่งออกมาเนี่ยเพราะว่าไม่เคยเห็น ได้กี่เดือนแล้วครับ
ใช้กี่เดือนออกตอนเดือนเมษาน่ะ
บอก
จริงๆข้างหลังมันจะ ได้
อ๋อพับตัวนี้ลงมานี่
ใช่
เบาะนวดได้หมดเลยเหรอ
นวดได้เฉพาะสองคู่หน้า
สองคู่หน้า
ใช่ตัวเดียวกันกับเอาผ่านมันก็จะ
ข้างหลังนี่ไม่ได้
เป็นเบาะนวด
อ๋อตัวเดียวกันอุ้ย แจ๋วแจ๋ว
น่าใช้อยู่
รถครอบครัวเนาะ
นั่นแหละดีกว่าออกฟอร์จูเนอร์นะราคาก็ไม่ได้
เนาะ ใช่
ต่างฟอร์จูเนอร์เท่าไหร่
โอ้ นี่ ยอดเลยครับ สวยสวย ไหนดูฝั่งนี้หน่อย ไฟฟ้า แจ๋ว อุ้ยเปิดได้สองข้างเลยดิ
โอ้รถรุ่นใหม่นะพี่ ดู
โอ้
เบาะมันเลย
ฮะ
เบาะอย่างสวยเลย
นี่ มาดูเบาะนวดครับVIP เลย ผมว่าครูเอคงจะชอบนะเนี่ย ครูเอคงจะชอบใจนะเนี่ยแบบนี้ น่าจะขับสบายครับ ดูภายในครับ ดูข้างบน โอ้ สวยสวย นี่มันไปเองเลยดิ มันไปเองแล้วมันปิดเองเลยนะ พอเราเตะมามันไปเองกรึบ นี่ มันล็อกเองเลยครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะเตะ แค่ตัวนี้มันก็จะไปเองครับเนี่ย นี่เห็นไหม ไปเองอัตโนมัติครับ โอ้กรึบ กรึบนี่ล็อกแล้ว โอ้ แจ๋วเลย ยอด มาดูชมหน้ากันหน่อย อู้สวยมากเลย โอ้ ชมหน้ายังสวยเลยอ่ะ คล้ายๆเอาผาดเลยอ่ะ โอ้ สวยงามมากเลยครับ ฮะ
ตันแล้ว
ตันไหม
ดำหมดแล้ว
เป่าให้หน่อยวะ ฮะ
ตันหมดแล้วเนี่ยดำหมดแล้ว
มันมีเปลี่ยนบ่
นี่
กี่บาท
กอากาศเท่าไหร่ครับ
ของแท้ไหม
650 บาท
ทองอ่ะ
กอากาศ
ไหนดูหน่อยดิ
หมดสภาพแล้วนะครับ FC
ดูได้ไงเอาหมดอ่ะ
โอ้ดูญี่ปุ่นโอ้โห
เป่าดูดิ
ดูนะครับระดับเสียตินนะครับ เสื้อผมขอไว้ตั้งแต่ปีใหม่ครับ
นี่ ฮะ
จนจะปีใหม่อีกปีนึงยังไม่ได้เลยครับเสื้อครับ
อุ้ยผม ขอตอนไหน
ผมขอไว้ก่อนตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
จนทุกวันนี้
เฮ้ย
ผมยังไม่ได้ใส่เลยครับ
เรารู้จักกันด้วยเหรอเคยเจอกันด้วยเหรอ ฮะ
ดูเลยครับ เราเสีย
<laughs>
ขอเสื้อยืดตัวหนึ่งเสียยังไม่ได้ให้ผมเลยแต่ปีใหม่ เดี๋ยวพี่เอามาให้นะเดี๋ยวพี่ทำอยู่พี่เอามาให้ครับ
เดี๋ยว ไปเอาเลยเด้อ
อยู่ไหน
อยู่ร้านปัก
ปักร้านไหน
ฮะ
ร้านที่คมว่าร้านเนี่ย
นิคมแต่ว่ายังไม่ปักหรอก เขาติดปักเสื้อนักเรียนอยู่
นี่ของใหม่
อ๋อนี่ของใหม่ Power S เปลี่ยนใหม่ไปเลยอะ
หายใจโล่ง
เปลี่ยนใหม่ไปเลยอุ้ย เช็ดได้หน่อยเช็ดได้หน่อยเอาผ้ามาเช็ดหน่อย นี่ครับ
ของใหม่
ดูแลเขาหน่อยดูแลเขาหน่อย นี่ โอ้สบายเลยช่างนี่ อันนี้ก็ใช้ไปอีกสัก ถ่ายอันนี้เสร็จก็ใช้อีกสัก กี่เดือน ถ้าขับบ่อยๆก็ประมาณ4 เดือนน่ะเนาะ ได้ไหม
บ่อยๆนะ3 เดือน
บ่อยนะ
บ่อยที่สุดเลยนะ3 เดือน
3 เดือนเนาะ
ใช่หมื่นโลเนี่ยเดียว
หมื่นโลอ่ะ อันนี้มันเตลิดเลยด้วยนี่ เตลิดระยะที่ผมเปลี่ยนแล้วนะนี่
เยอะไหมเยอะไหม
ไม่เยอะเตลิดประมาณ1,000 โลมั้ง
2,000 โลไม่หรอก
โอ้ยชอบแต่รถคันนี้เลยนี่ โอ้ประตูนี่เปิดไม่ได้ เสียดายเปิดประตูหน้าไม่ได้ เดี๋ยวต้องถามเจดูหน่อยว่าเกซื้อสดหรือว่าเกดาวมา เกยังไม่ว่างไหมตอนนี้ ว้าว แจ๋ว โอ้ ยังวะ มีเครื่องยกอย่างนี้สบายเลยเนาะ
ไป ถ้าได้ดูที่นั่งของด้วย
ดูให้ด้วยเด้อมีตรงไหนรั่วไหมข้างล่างน่ะ แต่ เนินไหมเนินไหม
ไม่
ฮะ
เหนียว
ก็มันร้อนเนาะ
ไม่ถึงเกินเยอะก็ไม่เหนียวนะตัวนี้ไม่ดำ
เหรอ
ใช่ไม่เหนียวครับ
อ๋อ
เคยใช้เกินอ่ะ 2,000 โลเกิน
ยี่ห้อไหน
ตัวนี้แหละ
คัตต้นเนี่ยนะ
แต่เขาไม่กระเทงอยู่แหละ
อ๋อ
ใช้จะลืมอ่ะ
เฮียซื้อสดเลยป่ะรถนี่
อ๋อผ่อนครับ
ไอเขาวางไงครับวางเท่าไหร่
ดาวเท่าไหร่นะออน
600,000
แสนใช่
ส่งเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่
เดือนละ29,000
ดอกมัน
29,000
ดอกมันถูกเดี๋ยวดอกมันแค่
ดอก 1.49
ครับครับ เฮ้ยออโต้ไหมคันนี้ออโต้ไหม
ออโต้
ออโต้ออโต้
มีแต่ออโต้ป่ะ
นิ่มนิ่มเหมือนรถเก๋งเลยอะ
ใช่
เกียร์ธรรมดาไม่มี
เกียร์ธรรมดาถ้าเป็นมาเจสตี้ไม่มี ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์มี
อ๋อ ครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลย
ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ ใช่ใช่
โอ
อยู่ญี่ปุ่นมันแพงกว่าเอาผาดแต่ว่ามันนำเข้าแบบ11ที่นั่ง
้
แต่เอาผาดมันนำเข้าแบบ7ที่นั่งมันเสียภาษีเยอะ
อ๋อ ครับ นี่ต้องจองก่อนไหมหรือมันในโชว์รูม
โอ้จองตั้งแต่ อืมจองตั้งแต่ต้นมกราน่ะตอนแรกเขาบอกว่า7
เหรอ
เดือนได้เดือน 7
อ๋อ
แต่พอดีพี่ไอตอนนั้นมันโควิดพอดีเนาะมันมีคนทิ้งจองพี่ก็เลย
ครับ
ได้ตอนเดือน
แสดงว่าต้องจองก่อนล่วงหน้า
ใช่
ในโชว์รูมไม่มีเลยเป็นนำเข้า
ใช่ใช่ไม่มีเลยนำเข้าญี่ปุ่นทั้งคันเลย
นำเข้าญี่ปุ่น
ใช่ประกอบญี่ปุ่นทั้งคัน
อ๋อ
ตอนนั้นพอดีมันมีคนทิ้งจองก็เลยได้เร็ว
กรอบญี่ปุ่น ครับ มันมีสีอะไรบ้าง
มีสีขาวกับสีดำมีแค่สองสี
สีขาวกับสีดำ
สีดำก็สวย
สีดำก็สวยเนาะ
ไปดูใน YouTube ของคนรีวิวเยอะแยะเลยที่เปรียบเทียบระหว่างมาเจตี้กับเอาผาด
ใช่ไหม อ๋อ ครับ
แต่พี่ว่าถ้าใช้บ้านเรา
เอ้ยเอาผาดเท่าไหร่
เอาผ่าน3.5 ล้าน
3.5 ล้าน
ใช่ถึง4 ล้าน
อันนี้ราคาครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม
ครึ่งหนึ่งของเอาผ่าน
นี่ล้านเท่าไหร่นะ
1.9 ล้านกว่า
1.9 ล้าน
ถ้าสีดำมันจะตกไปล้านแปดกับ1.9 ล้านแต่ตัวนี้สีขาวมันจะเพิ่ม
อืม
คุ้มพี่ว่าคุ้มคุ้ม
คุ้มไหม
คุ้ม
ขับสบายเลยเนาะ
ขับสบายเลย
ไปไกลๆอ่ะ
แต่ตอนแรกดูแล้วดูอีกจะเอาผาดพอไอ้ตัวนี้ออกมา ตัดสินใจง่ายเลย
อืมราคามันต่างกันเยอะเนาะ
โอ้โหเหลือเงินตั้งเท่าไหร่เกือบ 2 ล้าน
แล้วเอาผาดทำไมมันแพงกว่าเยอะเลย
ก็ภาษีนำเข้า
อ๋อ
มันประกอบญี่ปุ่นเหมือนกันแต่เอาผาดมันนำเข้าเหมือนไอ้รถเจ็ดที่นั่งรถฟุ่มเฟือยอ่ะ
อ่า
แต่ไอ้ตัวนี้มันนำเข้าแบบ11ที่นั่ง
11ที่นั่งมันก็เลยถูกกว่า
ใช่ มันก็เลยถูก
อ๋อ
ไปดูราคาของญี่ปุ่นก็ยังแพงกว่า
ครับ สวยมากเลยครับ
อันนี้มันนำเข้าไม่ทันหรอกไม่งั้นพี่ว่าคนน่าจะออกเยอะ
โอ้ จองนี่ต้องมัดจำไหม
อะไรนะ
ต้องมัดจำด้วยไหม มัดจำอ่ะตอนเราไปจอง
อ๋อ มัดจำ10,000
หมื่นเดียวเองนะ ทุกวันนี้น่าจะมี
แต่ตอนนี้คนหลุดจองก็มีคนที่จองไว้แล้ว
ง่ายอยู่มั้งทุกวัน
พอโควิดแล้วเขาก็ทิ้งจอง มันจะเร็วขึ้นอย่างนี้
อ๋อ มันเร็วขึ้นเนาะ
จองน่าจะได้เร็ว
มีหลุดจองก็มีเนาะ
แต่มันใหญ่ที่นั่งเหมือนนั่งรถบัส
ใช่ มันใหญ่ดี
ใหญ่ไหมว่ามันนิ่มกว่าคอมพิวเตอร์เยอะเลยนะก็เหมือนรถเก๋งเลยอะนั่งข้างหลังไปไม่กระแทก
อืม ครับ
คนขับก็สบายเกียร์ออโต้
เออสบายเลยไปไหนมาไหนเนาะ
ราคาไม่ได้หนีไอ้ฟอร์จูเนอร์เท่าไหร่
แต่เราก็มีรถกระบะแล้วเราก็จะไปซื้ออีกมันก็เยอะหลายคันเนาะ เราก็ต้อง ปล่อยออก
นั่นแหละพอออกคันนึงไปเอา
เออ
คันนึง
ใช่ ครับ ซื้อมาหลายๆคันก็ไม่ดี เสียภาษีเยอะ สวยครับสวยครับคันนี้สวยเลย เอาท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ ครูเอชอบแน่นอนวันนี้สวัสดีครับผม